มาต่อครับ ดีนะครับคู่นี้ดีมาเจอกันในเป็นการแย่งกันที่หนึ่งในสายนะครับแหมถ้าแย่งกันเข้ารอบนี่สนุกแน่นอนแหละครับ แต่ก็อย่างว่าครับไม่มีใครอยากเป็นที่สองรองใครแล้วครับ เพราะที่หนึ่งของแต่ละสายนี่จะได้เป็นไปเจอกันที่สองอีกสายแล้วครับ สนามหนึ่งครับสเวกแจ็คกับบิ๊กเอ็มแปดแปดเอ็กมาดามจี้ ส่วนสนามสองครับทูไนท์เอ็กเงินหาร .com ครับกับหนุ่มบ้านดอน เงิน หารบ้านดอนนะเงินเงินหาร .com นี่ในชุดสีครีมนะฮะทูไนท์ ทูไนท์ในชุดสีครีมหนุ่มบ้านดอนในชุดสีน้ำเงิน สนามสองนะครับ ส่วนสนามหนึ่งนี่สเวกแก๊กสีแดงครับ บิ๊กเอ็มแปดแปด สีเหลืองครับ
คือมันออกนอกกรอบใช่ไหมเขาคิดว่าออกสนามแล้ว
กรรมการให้เป็น ฟาวแล้วครับฟาวแล้วครับฟาวแล้ว นี่ นี่ขีดกันเองอีกแล้วครับสองคนนี้ครับ เออ เออ ยกมาโอ้โหติดผู้เล่นของบิ๊กเอ็มเอาแล้วสิครับโดนโต้กลับไปโอ้โหเร็วกว่าครับเร็วกว่าแล้วแต่ยาวไปหน่อยครับจังหวะนี้ โอ้โหครับผู้รักษาประตูอ่านเกมดีครับเอาแล้วครับ หาบอลขึ้นมาสเวกแก๊ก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 ได้ไปยกมาแล้วโอ้โห เออ บิ๊กเอ็มครับกรรมการปล่อยได้เปรียบไปเลยบิ๊กเอ็มแปดแปดบิ๊กเอ็มแปดแปดเอ็กมาดามจี้เอ็กมาดามจี้แม่ ขึ้นมาครับ มาได้พิงไว้ กลายเป็นบอลของสแวักแก๊กครับสแวักแก๊ก บอลทุ่มของสแวักแก๊กครับ แต่มาได้โอ้พลิกสวยครับจังหวะนี้ แล้วแม่ไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับกลายเป็นบอลของบิ๊กเอ็มแปดแปด ทุ่ม ทันไหม แล้วออกไปแล้วครับกรรมการบอกออกไปแล้ว กลายเป็นบอลของ Big เอ็ม แปดแปด เอ็กซ์ มาดามจี้ ทุ่ม มาดามจี้หรือ Big เอ็ม แปดแปด แล้วแหม่เล่นยังไงครับ จบเข้าไปได้ได้ ทิ้งไว้ได้แล้วเข้าขวาโอ้ยอู้เจ้าตัวเล็ก โอ้ยผมเสียวแทนแล้วเมื่อกี้นี้ครับ อู้เฉียดเจ้าตัวเล็กไปนิดเดียวครับ เออ โอ้โหนี่ถ้าโดนนี่เป็นล่วงเลยนะลูก สายเต็มๆเมื่อกี้โดนในล่วงเลยนะครับ มาได้ครับสแวักแก๊กสแวักแก๊กเราขวาแล้วยิงครับโอ้โห เรียบร้อยครับแม่กลายเป็นสแวักแก๊กครับยิงขึ้นนำบิ๊ก เอ็ม แปดแปด เอ็กซ์ มาดามจี้ไปแล้วครับตอนนี้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหครับเอาแล้วสิครับสกอร์แรกมาแล้วครับในคู่นี้ มากันต่อครับ บิ๊กเอ็ม แปดแปด บิ๊กเอ็ม แปดแปด เอ็กมาดามจี้ครับแม่ตกเป็นฝ่ายตามหลังแล้วครับ เป็นที่หนึ่งกับเป็นที่สองนี่ต่างกันแน่นอนแล้วครับออกการไขว้สายครับ คู่ต่อไปทั้งสองสนามก็เตรียมความพร้อมเลยนะครับแหม่อีกเอาแล้วโอ้โหชนคานครับโอ้โห เออลูกนี้ครับเกือบไปแล้วครับ เกือบตามตีเสมอได้เหมือนกันสแวักแก๊กสแวักแก๊ก บิ๊กเอ็มสแวักแก๊กบิ๊กเอ็มแปดแปด บิ๊กเอ็มแปดแปดแล้วฟาว โอ้ยทางนั้นครับแม่ คู่ต่อไปก็เตรียมความพร้อมไว้เลยนะครับสนามที่สองครับคู่สุดท้ายนะฮะ มาดามนีครับพบกับหลานย่าเอ็กช่างแดงครับสนามที่สองนะครับ ส่วนสนามที่หนึ่งครับคู่ต่อไปครับเป็นป่าปื้มครับพบกับปู่ม่วงวอริเออร์ครับ สนามที่หนึ่งครับคู่ต่อไปครับป่าปื้มครับพบกับปู่ม่วงวอริเออร์ครับ ส่วนสนามที่สองครับคู่ต่อไปเป็นมาดามนีพบกับหลานย่าเอ็กช่างแดงครับ ต่อได้ครับจังหวะนี้ ขึ้นหลังกลับไป คู่ต่อไปสนามหนึ่งนะครับป่าปื้มครับกับ ปู่ม่วงวอริเออร์ครับแหม่ต้องบอกว่าแย่งกันเข้ารอบโดยตรงแล้วครับคู่นี้ ถือว่ามันแน่นอนแล้วครับ ส่วนสนามที่สองก็เป็นมาดามนีครับกับหลานย่าครับ โอ้ถือว่าโอ้โหเป็นนัดสุดท้ายนี่สนุกกันแน่นอนแหละครับ มาได้ หลังจากจบรอบแรกครับเราจะไปต่อรอบสองในรอบ สิบสองทีมนะเราก็สิบสองทีมครับ มาได้ครับสวัสดีสแวกแก๊กสแวกแก๊กยกคืนหลังโอ้โหเล่นแบบนี้โดนบีบนะครับโดนบีบแน่ครับ แม่อย่างดีครับเอาตัวอ้าวเตะวืดเลยอ้าววืดต่อวืดครับ วืดต่อวืด วืดต่อวืดเข้าซ้ายหักมาจังหวะนี้ยังไง แล้ว แม่ไม่ได้ครับ ระวังครับ ให้มา ต่อได้ ทิ้งไว้ครับ บิ๊กเอ็มบิ๊กเอ็มแปดแปดบิ๊กเอ็มแปดแปดบิ๊กเอ็มแปดแปดไหลออกมาเก็บไว้ได้แล้วเข้า ขวาโอ้โห
พ่อ พ่อ เงินหาร ดอทคอม ยิงเป็นหนึ่งศูนย์
เอาแล้วสิครับสนามสองครับเงินหาร ดอทคอม นะครับ ยิงขึ้นนำหนุ่มบ้านดอนไปแล้วครับตอนนี้ หนึ่งศูนย์ ครับที่สนามสองครับ เอ่อที่สนามสองครับตีสกอร์แล้วครับเงินหาร ดอทคอม ครับ ยิงขึ้นนำหนุ่มบ้านดอนไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหครับสุดชื่นเลยครับตอนนี้ครับกาแฟครับ ต้องขอขอบคุณเลยครับร้านกาแฟแม่น้องภูนะฮะแม่ ขอบคุณเลยครับกาแฟครับวันนี้ครับสุดชื่นนะใครสนใจนะกาแฟฮะทางเข้าสนามเนาะจอดอยู่ที่ทางเข้าสนามนะครับอุดหนุนได้เลยนะครับ กาแฟเข้มข้นกาแฟเย็นๆกาแฟร้อนๆพร้อมเครื่องดื่มนะฮะอยู่ตรงทางเข้านะฮะ ไปอุดหนุนได้นะครับแม่น้องภูนะฮะตรงนั้นเลยครับจอดอยู่ตรงนั้นครับ เอาไงครับปูเซฟครับสวัสดี <laughs> มันจะได้บุญหรือได้บาปครับเนี่ย <laughs> เออ มาต่อได้ครับสแวักแก๊ก สนามหนึ่งนะตอนนี้สแวักแก๊กสแวักแก๊กแม่ติดผู้เล่นของบิ๊กเอ็มแปดแปด บอลลูกบอล โอเคกรรมการวิ่งแล้ว คู่ต่อไปสนามหนึ่งเตรียมความพร้อมเลยนะครับปราบปื้มครับกับปู่ม่วงวอลเลอร์ครับเตรียมความพร้อมของท่านเลยนะครับ อะไรครับ โอ้ สีเสื้อโอ้ หัวมันขาว ทุ่มครับ มากันต่อครับ
ตั้นบอล
ทุ่ม ระวังครับระวัง ไหลมาครับ ส่วนสนามที่สองนะครับมาดามนีครับกับหลานย่าเอ็กช่างแดงครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับสนามที่สองนะครับ
หัว
อู้ระวังระวัง เก็บได้ เข้ามา ไปก่อนครับ ฉีอุ้ยโดนดักดักมันเต็ม <laughs> ไหวไหมครับแบบนี้ไม่ไหวเลยไงฮะ เต็มมือเต็มตาแล้วครับ บิ๊กเอ็มแปดแปดบิ๊กเอ็มแปดแปดแบ็กแม่ ถูกขว้างออกไปออกมาครับสแวักแก๊กสแวักแก๊กสแวักแก๊กครับเปิดบอลออกมาครับสแวักแก๊ก ยกยาวยาวมาแม่ ถูกมาครับ ทิ้งไว้แล้วแม่ ออกมาได้ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่แล้วจังหวะนี้มีเหนียวมีล้างไง เปล่าครับ ยกมาครับเอ๊ะ ไหลมาครับสแวักแก๊กสแวักแก๊ก อู้ ฟาวครับ กลายเป็นฟรีคิกของสแม็กแก๊กครับจังหวะนี้ครับ ยกยาวๆมาของสแม็กแก๊ก ยิงกันจังหวะนี้โอ้โห โอ้โหเปลี่ยนยกชุดเลยครับตอนนี้ครับบิ๊กเอ็ม แปดแปด เอ็กซ์ มาดามจี้ครับ หนึ่งสองสามสี่ครับเปลี่ยนสี่คนเลยนะครับเปลี่ยนออกไปสองก่อนครับ บิ๊กเอ็ม แปดแปด บิ๊กเอ็ม แปดแปด บิ๊กเอ็ม แปดแปด ไหลออกมาครับ ขึ้นหลังกลับมา เขาได้ บิ๊กเอ็ม แปดแปด บิ๊กเอ็ม แปดแปดเอาแล้วครับสแวักแก๊กสแวักแก๊กสแวักแก๊ก สแวักแก๊กได้สแวักแก๊กสแวักแก๊กไหลเข้ามาสแวักแก๊กไหลแล้วลงลงแล้วโอ้โหใจกว้างอย่างน้ำทะเลจังหวะนี้ แล้วโดนผู้เล่นของบิ๊กเอ็ม แปดแปดดักบอลไม่ได้ บิ๊กเอ็ม แปดแปดเตะอัดจังหวะนี้ครับได้เป็นบอลทุ่ม กลายเป็นบอลทุ่มของบิ๊กเอ็ม แปดแปด เอ็กซ์ มาดามจี้ฮะ บิ๊กเอ็ม แปดแปด บิ๊กเอ็ม แปดแปด บิ๊กเอ็ม แปดแปดไหลเข้ามาด้านในแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห เอาแล้วครับเบ ตามตีเสมอมาแล้วครับตอนนี้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ เอาแล้วสิครับ อืม กลายเป็นเรื่องแล้วแบบนี้ครับ ทีมงานครับเตรียมฉลากไว้เลยครับแบบนี้ <laughs> เออ คู่นี้นี่ใคร หากจบแบบนี้นี่จับฉลากนะถ้าไม่ผิดนะครับนะ เออแล้วด้านไกลครับโอ้โหนาทีบาปของแท้ครับโอ้โห นาทีบาปของแท้ครับ เออเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับสำหรับสแวักแจ็คกับบิ๊กเอ็ม แปดแปด เอ็กซ์ มาดามจี้ครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อคู่ต่อไปครับสนามหนึ่งครับป่าปื้มครับพบกับปู่ม่วงวอริเออร์ครับ สนามนี้ครับจ้ะ เอาที่หนึ่งที่สองครับ ยิงเมื่อกี้เลยยิงปุ๊บก็หมดเวลาเลย จะหมดเวลาแล้ว จับฉลากตอนนี้นะครับเดี๋ยวทำแบบแป๊บนึงครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ อะไรมาเลยทำเลยทำเลยครับจ้า ชิงที่หนึ่งที่สองเยอะหรอ มาโดนยิงกันดีตอนตามดิ เออยี่สิบวิท้าย เชิญเลยครับป่าปื้มครับป่าปื้มกับปูม่วงวอลเลเออร์ครับสนามหนึ่งครับเชิญครับ ครับกำลังทำอยู่ครับ ครับ ถ้าแบบนี้เก็บแรงไว้ดีกว่าเลยใช่ไหมเนาะเก็บแรงไว้จับฉลากแล้วก็เก็บแรงไว้เตะรอบสองดีกว่านะ เอาละครับกรรมการส่งสัญญาณมือแล้วครับสนามสองครับเหลือหนึ่งนาทีครับ สกอร์ยังคงเป็น
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์อยู่ครับเงินหาร ดอทคอม ครับยังนำหนุ่มบ้านดอนอยู่ครับลูกเดียว อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ มาได้ ไหลไปทางกลางขวา แล้ว แล้ว แม่โดนจิ้มครับ เบลบอลลูกครึ่งเราลูกบอลครึ่งลูกเราอยู่ไหน บอลครึ่งลูก สนามนี้ เหลือคู่เดียวครับ ไอ้คู่นี้เลยคู่เดียว อันนี้เหลือสนามนี้เหลือแค่คู่เดียวสนามนี้เหลือสองคู่ สนามนี้เหลือคู่เดียวแล้วสนามนี้ ครับ ยังว่างใช่ไหมจุดช่วยเหลือเยอะใช่ไหมโอเคครับเดี๋ยวจัดให้ วันที่สิบแปดใช่ไหมครับ เอาเหลือเลยก็ได้ครับจับที่หนึ่งที่สองเฉยๆเราจับเลยก็ได้ ใครจะจับก่อนได้เลยครับจับที่หนึ่งอ่ะเป่ายิงจุกก่อนเลยอ่าจับที่หนึ่งที่สองเฉยๆอ่าจับก่อนครับ ฮะ เอาเขาถ่ายเอง <laughs> เองก็บอกว่าเขาถ่ายเองก็เลยไม่ได้ไปเขาถ่ายไหมล่ะ เออเสียมันเห็นกันทันเออจะถ่าย